ต่อไปจดหมายฉบับต่อไปนะครับผมโอ้โหยาวมาก ผมว่าเอางี้ดีกว่าว่ะ ขอให้พระรัตนตรัยพระเยซูพระอัลลอฮ์พระศิวะพระวิษณุ พระยุไลเจ้าแม่กวนอิม นาจาเทพเจ้าสามตาพระหังสัมจังงอคงตือปุยไก่กล้วยเจง เทพเจ้าสามกง พระนารายณ์พระรามพระลักษณ์พิเพทศกัณฐ์นางสีดา หนุมานสุคลีประชานุคุณช้างคุณแพงนางวันทองนาง12แม่ปลาบูทองพระไพมณีสุดสาครนางเงือกผีเสื้อสมุนนางพันธุราชมานินมังกรสังทองแก้วนามา ขวานฟ้าหน้าดำเหล่านักรบเหล่าเถิดเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงกระบวนการพาวเวอร์เรนเจอร์โปเกมอนดิจิมอนมอนสเตอร์ฮันเตอร์มอนสเตอร์ฟาร์มลูฟี่โซโลซันจิ นามิโรบินชอปเปอร์บรูคอุซบแฟรงกี้นารูโตะซาสึเกะซากุระกะอาระคาอาชิเหล่าเขาหางเงทั้งห้าโมกุลเบจิตะโกหังโกเทน พลังจอมมารบลูยูซูเกะฮิเอคุรามาโดราเอมอนโนบิตะชิซุกะ ใจแอน ซึนเนโอนาธานเนนคำทะเล่านายแบบเมนเฮลสเต นีดพระ ดูดวีซีแมนแอติจูดเอาเอ็นเจนเฟรนเฟรชแมนขอบคุณของ ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถินสาธุ คอยพรเลยนะคะ คอยทานร่ำรวย อารมณ์ดีมีรถขับโทรศัพท์มีกล้อง ห้องมีน้ำอุ่น หนุ่มญี่ปุ่นลงรักชักปลั๊กไฟไม่ดูดล้างหูก็สะอาดขับรถปาดก็ไม่ชนนอนกรนก็ไม่หายเล่นลายก็ไม่กระตุกไม่ดุกก็ไม่ตื่นมีผื่นก็ไม่คันแปรงฟันก็สะอาดโรคประสาทก็ไม่เป็นเดินเสรินได้แกไม่เป็นตัญญาก็สวยแถมรวยอีกต่างหากเด้อแป๊บนึงนะ ฝากขอให้แน่นๆซื้อแผ่นก็ไม่กระตุกโดนบุกก็ยิงไม่เข้าเดินเมาก็ไม่ล้มเรือจมก็ไม่หายหัวใจวายก็จะเหมาะหลังงอก็กลับตรงเข้าทรงก็แม่นยำกินติ่มซำก็อร่อยแอบน้ำได้บ่อยก็ไม่แพ้ร้องแงแงก็ไม่หายขนาดตายก็ยังกลับฟื้น ลมลื่นหัวไม่แตก โดนกาแฟก็หลบได้ เดินทรายก็ ไม่โดนดูด เที่ยวกระฉุโอ้โห มันเพลงเดียวไม่พอ